ใครอยากรู้อะไรถามมาได้เลยนะครับว่า อยากรู้อะไรนะครับ อยากใส่ใจอะไรนะครับ ถามมาได้เลยนะครับ สวัสดีค่ะ คุณหมอจากเชียงรายนะครับ คุณนิตยานะครับ แปดร้อยคนแล้วนะครับ โอ้ขึ้นเร็วมากเลย อยากเห็นกำแพงเมืองจีนค่ะ กำแพงว่ามีแล้วพี่น้อง กำแพงไม่มีแล้วนะครับ ก็คือ นอนคนเดียวนะครับ ผมมีกำแพงไหมนอนผู้เดียวไหม สำบายด่าคักเด้อสิบอกสิบอกให้ เพิ่งรู้ว่า คันคันนอนหลับ เต็มอิ่มขนาดนี้นะครับ นอนแสบป่านนี้คือสิอายุยืนคักเด้อ ก่อนหน้านี้นะ ที่หมอมีปัญหาเรื่องการนอนนะครับ มีปัญหาเรื่องการนอนนะ ก็คือนอนไม่หลับต้อง กินยานอนหลับนะครับ กินสะสมต่อเนื่องมาเข้าปีที่หกแล้วนะครับ เออแต่ว่าหมอหักดิบ เลิกยานอนหลับนะครับ ประมาณได้เกือบยี่สิบวันแล้วนะ ช่วงนี้นอนหลับเต็มที่มากเลยอะ นอนหลับได้แบบสนิทเลยอะแล้วก็ตื่นแค่คืนละครั้ง ปกติตื่นวันหนึ่งนี่สามสี่รอบนะครับหนึ่งพันหนึ่งร้อยแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับเผื่อ มีเพื่อนเข้ามาดูด้วยนะครับ ช่วงนี้นอน นอนได้แบบแซบอิหลี ดีใจกับตัวเองนะครับ ที่สามารถไม่ต้องพึ่งยานอนหลับแล้วนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือ คือนอนผู้เดียวไหมว่าต้อง ว่ามีคนมากวนใจไหม ไม่มีคนมากวนใจนะครับ ไม่มีคนแบบ มายุ่งกับเรื่องแอร์ของเรานะครับ เราจะ เปิดแอร์ เขาอยากเปิดแอร์เขาอยากปิดแอร์นอนก็ได้ไหม อยากปิดแอร์นอนก็ได้ อยากนอนกลิ้ง อยากกินพื้นที่แค่ไหนก็ได้นะครับ ตั้งแต่วันที่บอสหอมแก้มหมอก็กินข้าวอร่อยขึ้นแล้วค่ะ ครับก็ แต่ว่าสถานการณ์ก็ดีขึ้นนะครับ ก็คือตอนนี้เราก็คุยกันนะครับ คุยกันว่าเออเราจะ ช่วยกันดูแลลูกเนาะแล้วก็ เอ่อ ในเรื่องงาน ก็จะคุยกันดีๆนะครับ จะไม่ใช้อารมณ์เนาะจะไม่ emotional เนาะ สวัสดีครับพี่หมอคิดถึงครับคิดถึงพนิชพล สวัสดีครับคิดถึงเหมือนกันนะครับ เจ็ดร้อยแปดสิบห้าคนแล้ว ครับ ก็เราคุยกันว่าเราจะคุยกันดีๆนะครับ แต่ว่าเอาอีหลีบอกซื่อๆซะ ผมบ่ค่อยเชื่อนางดอก คือนาง นางจะดีสักกี่วันน่ะ คนผู้เก่ามันก็สิคือเก่าบ่ คันเฮาบ่เปลี่ยนใหม่มันก็สิบ่คือเก่าแม่นบ่ คนผู้เก่ามันก็สิ มันสิเปลี่ยนได้จักมื้อพี่น้อง มันสิเปลี่ยนได้อยู่บ่คนน่ะ แต่ช่วงนี้นางแบบพฤติกรรมดีๆนะ แบบว่า วันเมื่อวานไปร้านมานิดเนาะพอดีต้องไปดูแล ดูแลแฟนคลับหรืออะไรเนี่ยแหละ นางก็ มานงมานวดให้เพิ่นเด้เพิ่นน่ะ เฮ็ดคือคือดอก หลายวันเพิ่นปีบ่ปกตินะ ถ้าหมอบอกว่านวดให้หน่อยเมื่อยอย่างเงี้ย นางก็จะมา ทำนั่นทำนี่คือจะยุ่งขึ้นมาทันที คือก่อนหน้านี้ก็คือจะไม่ได้ยุ่งไม่ได้ทำอะไรเลย เหรียญโทรศัพท์อยู่ซื่อพ่อเฮาบอกเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นางก็สิแบบว่า มีแนวเฮ็ดไหม มีข้ออ้างไหม นางจะมีอะไรให้ทำตลอดเวลาถ้าเราใช้นางทำนั่นทำนี่นะครับ สวัสดีครับพี่หมอ ข้อความคุณบ่ขึ้นวะ ข้อความไม่ขึ้น ข้อความไม่ขึ้นนะครับ คอมเมนต์ได้คอมเมนต์ คอมเมนต์ไม่ขึ้นเลยครับ คอมเมนต์ไม่ขึ้นเลย ใครอยากรู้อะไรก็ถามมาได้เลยนะครับ อยากรู้ยังก็ถามมาได้เลยพี่น้อง ถามมาเลยสิตอบ คุณหมอใหม่พัชรีไปครับ ไปเจอกันที่ต้นตาลนะครับ ไปเจอแม่ใหม่นะครับ เดี๋ยว สิออกไปนะครับ ไปพอแม่ยายใหม่เด้อกับพ่อใหญ่ แฟนแกชื่ออะไรนะ เออ ไปให้กำลังใจแล้วอยู่ต้นตาลใกล้ๆบ้านหมอนี่ครับ คุณหมอใหม่พัชรีมาค่ะ ก็ตอนนี้นางก็ยังนอนอยู่บ้านหลังหลังนู้นนะครับ ใกล้ๆกันนี่แหละ ติดกันเลยก็คือ ซื้อสองหลังติดกัน แต่ว่ามันมีกำแพงกั้นยังไม่ได้ทุบกำแพง ตอนแรกคาดว่า คาดว่าสิทุบกำแพง ให้มันเป็นหลังเดียวกัน ตอนนี้น่าจะยังไม่ต้องทุบนะครับ ก็เอากำแพงกั้นไว้อย่างนี้แหละ ก็เดินเข้าทางหน้าบ้านเอา เนาะนางก็เอาไว้แบบ เอาไว้นอน แล้วก็เอาไว้แบบเวลาแบบนางไลฟ์สดหรือว่า มีเพื่อนฝูงของนางมานะครับ นางก็จะไปใช้บ้านหลังนั้นนะครับ แต่ถ้านางแบบ อยากมาเล่นกับลูกอะไรอย่างเงี้ย นางอยากมาสะอื่นสะออนลูกนางก็สิข้ามกำแพงมาดอก เห็นรอยยิ้มพี่หมอหนูดีใจ แล้วมือนั้นหนูน้ำตาไหลน้ำพี่หมอ ใช่ครับมีหลายคนเลยนะครับ บอกว่า ใกล้ ยิ่งใกล้เหมือน ใช้คำว่าอะไรนะ ยิ่งใกล้ยิ่ง ยิ่งไม่ไม่เห็นคุณค่าแล้วใช้คำว่าอะไรวะ ยิ่งใกล้ยิ่งงัน เอาผู้ใดคิดข้ามหาบอกเนี่ย เออ คือบางทีแบบว่า เหมือนเราอยู่ด้วยกันมานานเกินไปเนาะสิบเจ็ดปีนะสิบเจ็ดปีนี่ถ้าเป็นคู่ปกติชายหญิงเนี่ย ก็ถือว่านานนะ แต่นี่เป็นแบบ ผู้ชายกับผู้ชายเนาะมันมันก็แห่งโอกาสที่เลิกกันมันก็ สูงอยู่แล้วแม่นบ่ แต่สาเหตุหนึ่งที่ที่อยู่กันมานานก็ หนึ่งก็คือ มีธุรกิจที่ทำร่วมกันเนาะสองก็คือเรื่องลูกนะครับ แล้ว วันนั้นน่ะ วันนั้นเนี่ยคือ ก็ต้องขอบคุณภูผากับน้องมหาสมุทรนะที่เตือนสติหมอนะเพราะว่า คือวันนั้นบอกบอกตามตรงว่าแบบ มีคนหนึ่งอะคอมเมนต์มาว่าแบบอ่า เหมือนหนูเลยค่ะ เวลาหนูทะเลาะกับผัว หนูก็จะหอบลูกหนี ความหมายคือกันเลยครับคือเฮาเครียดนะไหมแล้วเฮาเครียดเฮาก็บ่อยาก เฮากะ เหมือนลูกแบบอยู่กับเราอย่างเงี้ย เออเหมือนเป็นลูกเป็นตัวประกันนะฮะอารมณ์ประมาณนั้นแหละแต่ว่าจริงก็ไม่ใช่ตัวประกันหรอกแต่ว่าเรารู้สึกว่า เออ ก็แบบ ไม่อยากให้นั่งพอสิไหมดัดเส้นนั่งสินะเออเหมือนแบบเอาความสะใจเราด้วยนะอืม แต่ว่า เหมือนน้องมหาสมุทรก็จะถามว่าแบบอืม ป๊าป๊า แบบป๊าป้าโน้ตไปไหนอ่ะนางก็จะทำทำเสียงเนี้ยป๊าป้าโน้ตไปไหนอ่ะป๊าป๊า ป๊าป้าโน้ตอ่ะป๊าป้าโน้ตน่ะ มหาสมุทรนางจะพูดเสียงแบบใหญ่ๆอ่ะนะป๊าป้าโน้ตน่ะป๊าป้าโน้ตน่ะ แล้วภูผาก็พูดถึงเรื่องว่าถ้าภูผาปิดเทอม ถ้าภูผาปิดเทอมป๊าป๊า ป๊าป๊ากับป๊าป้าโน้ตป๊าป๊ากับป๊าป้าโน้ตจะพาไปเที่ยวมาเก๊าเหรออะไรเงี้ยคือก่อนหน้าเนี้ยคุยกันว่า ถ้าปิดเทอมอ่ะจะพาภูผาไปเที่ยวอืม เราก็ตอบไม่ได้เพราะว่าแบบพอลูกเอ่ยชื่ออีกคนหนึ่งขึ้นมานะมันก็แบบ ใครมีแฟนแล้วก็มีลูกน่าจะเข้าใจนะครับว่า เหตุการณ์มันเป็นยังไงเนาะอืม ใครมีแฟนมีลูกน่าจะเข้าใจนะครับอืม ก็เลยคิดว่าเออเราแบบ เราไม่ควรเอาลูกมาเป็นเงื่อนไขเนาะ ของผู้ใหญ่ทะเลาะกันอ่ะก็ เด็กก็ไม่เกี่ยวเนาะเด็กไม่เกี่ยวเลยก็เลยคิดว่าเออต่อให้เราแบบ ไม่ชอบขี้หน้ามันแค่ไหนตอนนั้นคือแบบ เหม็นขี้หน้าเลยนะไม่ไม่อยากเจอเลยนะแบบขอไม่เจอไม่อยากอะไรเลย แต่ก็ ก็เพื่อลูกเนาะก็ให้เขามาเจอได้แหละอืมแล้วก็คิดว่าแบบ เราไม่ควรทำแบบนั้นนะมันไม่ดีเนาะอืม ใช่ครับ คอมเมนต์ไม่ขึ้นเลยนะครับทุกคน คอมเมนต์คือบ่ขึ้น คือต้องขอบคุณภูผากับมหาสมุทรเพราะไม่อย่างนั้นน่ะมันสถานการณ์ยิ่งแย่ไปใหญ่นะ ถ้าถ้าเราแบบ ถ้าเราเล่นกับแบบแบบเนี้ยกับความรู้สึกของ ของคนกับลูกอ่ะอืม หมอว่ามันน่าจะไปกันใหญ่แล้ว แล้ววันต่อมานางก็บอกให้โอนเงินนี่ขนาดยังไม่เลิกกันนะ ขนาดยังไม่เลิกกันแบบชัดเจนได้มือต่อมานางก็บอกว่า ให้โอนเงินไปชำระค่านั้นหน่อย นี่ขนาดแบบยังไม่ได้แบบ เด็ดขาดที่จะเลิกกันนะ บอกก็แบบว่าเอ้าทำไมฉันต้องโอนโอนเองเลยจ้า แค่เนี้ยมีปัญหาแล้ว คิดดูว่าถ้าเลิกกันจริงๆนะแล้วก็แบบว่า ถ้าเลิกกันจริงๆนะแล้วมีเงื่อนไขของลูกอีก มีเงื่อนไขของ แฟนใหม่ของนางอีกเด็กใหม่ของนางหรือหมออาจจะมีแฟนใหม่อย่างเงี้ย มันจะยิ่งพังเลยนะ พังบรรลัยเลยนะ ใครมีประสบการณ์เรื่องนี้แชร์หน่อยนะครับ ผู้ใดมีประสบการณ์เรื่องนี้มาแชร์กันในเด้อพี่น้อง มาแชร์กันหน่อยนะครับใครมีประสบการณ์เรื่องที่แบบ เลิกกันแล้วแบบเคลียร์กันไม่ลงตัว มาแชร์กันหน่อย อืม อืม ไม่ใช่ว่าแบบ ไม่ใช่ว่างอนหรืออะไรนะคือเลิกเลิกกันจริงๆตอนนั้นก็คืออยากเลิกกันจริงๆเพราะไม่ไหวแล้ว แล้วก็ มีคนมาพูด มีคนวันที่หมอไลฟ์ชี้แจงล่าสุดหมอก็ไม่ได้ หมอก็ไม่ได้ไว้หน้าแล้วดิหมอก็บอกตามตรงเลยว่า เธอแบบเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อืม แกว่าตามตรงอะเครียดก็เครียดเพราะว่าเราไม่มีโอกาสได้พูดอีกแล้ว เออ เครียดก็เครียดก็คือโสภิตอะคือแบบ ยังไงอะ คือเป็นครั้งเดียวที่จะได้พูดอะเพราะว่าเราพูดแล้วคือนางก็อาจจะมาฟังทีหลังอย่างเงี้ยมันก็ โอกาสจะทะเลาะกันก็น้อยลงคือถ้าพูดกันต่อหน้ายังไงก็ทะเลาะกันเชื่อไหมว่าเนี่ยถ้าพูดกันตอนเนี้ยพูดกันเรื่อง เรื่องเดิมเนี่ยก็ทะเลาะกันอีก ก็พูดหมดเลยวันนั้นก็เล่าหมดเลยว่าแบบ คือที่ไม่อ่านคอมเมนต์ว่าคอมเมนต์ไม่ขึ้นนะครับ แต่นี่ แต่นี่จะมาเล่าเหตุการณ์สองสามวันที่ผ่านมาเนาะว่าหมอก็พูดหมดเลยว่าแบบอืม เธอแบบเธอใจดีกับทุกๆคนเลยเธอเป็นคนดีมีน้ำใจกับทุกๆคนแต่ว่า กับฉันคนที่แบบ อยู่กับเธอมาสิบเจ็ดปีอ่ะคนที่ ก่อ ก่อสร้างทุกอย่างก่อร่างสร้างตัวมาด้วยกันน่ะตั้งแต่แบบ ไม่มีเงินกินไม่มีเงินแบบ ตั้งแต่นั่งรถนั่งรถนั่งรถบัสไปสมัครงานที่กรุงเทพอ่ะ ก็ไปด้วยกันอืม ตั้งแต่แบบ ลำบากขนาดไหนเราก็แบบต่อสู้กันมาด้วยกันนะทำไมเธอ ไม่ให้ไม่เห็นค่ามันเลยทำไมเธอถึงแบบ ใจร้ายกับฉันจังเลยเออทั้งที่ สิ่งที่ฉันทำก็ทำด้วยความหวังดีเนาะ เออแต่ทำไมเธอไม่เห็นค่ามันเลยอืม ทำไมเธอแบบ หรือเธอแบบ เธอ เธอแบบดังแล้วแบบมีคนติดตามเยอะมีแฟนคลับเยอะมี มีคนรู้จักเธอเยอะ มี ธุรกิจที่เธอทำแล้วมันซักเซส ฉันก็แบบว่า ไม่มีความสำคัญแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยก็เป็นอารมณ์น้อยใจด้วยแหละอืม ก็เลย ก็เลยพูดออกมาหมดเลยวันนั้น ก็คิดว่า มันต้องพูดน่ะถ้าไม่พูดตอนนี้ก็คือไม่รู้จะพูดตอนไหน อืมเครียดก็เครียดกระโซพิษไหม ก็เล่าหมดเลยไม่ได้ไม่ได้แบบว่าว่าได้กักว่าได้กักอีหยัง อืม เพราะว่าถ้าไม่พูดมันก็ มันก็ไม่ได้พูดสักทีเนาะ มันพอเห็นคอมเมนต์ไหมครับผมอยากตอบคอมเมนต์บักคักเลย เดี๋ยวเขาไม่เบิ่งก่อนหามันขึ้น นี่แหละอ๋อเจอแล้วคอมเมนต์มาแล้วบอกว่านี่แหละค่ะชีวิตคู่มีทะเลาะกันสุดท้ายถ้ามีลูก เราจะทำเพื่อลูกหาจุดกึ่งกลางปรับความเข้าใจกันคุณนัตตี้นะครับ แมนครับ คือเพื่อลูกนี่แหละ ผู้เฒ่าอยู่น้ำกันกะ กะยู่ไปสั่นละคือนางอ่ะชอบมาบอกว่า ฉันมันไม่ตื่นเต้นฉันแบบ นั่นนี่นู่นมันไม่ใช่เธอคือ คือมันไม่ใช่ตื่นเต้นหรือไม่ตื่นเต้นก็คือ เอาร่างกายเราก็ไม่เหมือนเดิมเอาจริงๆหำกับว่าแข็งคือเกา หมายถึงว่า <laughs> อันนี้ไม่ได้หยาบนะครับร่างกายมันก็ คือมันไม่เหมือนตอนวัยรุ่นเนาะที่แบบว่ามันจะตื่นตัวตลอดเวลาหรืออะไรอย่างเงี้ย อันนี้ไม่ได้ลามกนะอันนี้พูดเรื่องจริง คือบางคนก็ต้องกินไวอาก้งไวอาก้าคือก่อนหน้านี้ก็ไม่รู้หรอกว่ามันต้องกินแบบเนี้ย คือมันก็ มันไม่เหมือนเดิมร่างกายเราไม่เหมือนเดิม อืมเราไม่ได้ว่า ลามกไหมเนี่ย เรทสิบแปดบวกไหมไม่เนาะเป็นก็คุยกันแบบเป็นเรื่องจริงอะนะอืม ก็สี่สิบห้าหมอกับสี่สิบห้าหรอไหม สี่สิบห้านี่ก็ เข้าสู่วัย เข้าสู่วัย วัยจะเข้าจะห้าสิบแล้วนะห้าสิบนี่ก็เฒ่าข้างเราดีพี่น้อง แม่นบ่มุเจ้าว่า ห้าสิบนี่เฒ่าบ่ เฒ่าเติบแล้วเด้ อืม คือร่างกายมันไม่เหมือนเดิม แต่เราก็ไม่ได้ เราก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกหมายถึงว่าเราก็ไม่ได้แบบจะหานั่นหานี่อะไรนะคือ คือหลายๆอย่างมันก็เปลี่ยนไปความเครียดจากงานอะไรต่างๆนานาไม่ใช่ว่า เราไม่มีว่าเหมือนว่าเฮาบ่มีอารมณ์กับนางสินะนางก็สิเข้าใจว่าเฮาเฮาบ่มีอารมณ์กับนางแต่ว่าไปมีอารมณ์กับเด็กน้อยอิหยังสินางก็สิเว้าไว้มักเว้าจั่งซี้นะ นางสิมักเว้าแบบ นักมักเว้าไปดอกมักเว้าอัน มักเว้าลายไปอะแหมห่ามันถูกห่าเฮาแบบห่าเฮาหลงหลงหลงกลนางสิแหมเฮาก็สิเผยความลับออกมาจั่งซี้นางสิเว้าลายไปเรื่องนั้นเรื่องนี้นางเป็นคนฉลาด นางเป็นคนฉลาดมากนางเป็นคนแบบว่า จับพิรุธเก่ง อืม นางเป็นคน อ่านใจคนเก่ง ก็เว้าลายไปทั่วทีปทั่วแดนคันเฮาเผลอหรือว่าเฮาแบบตะกุกตะกักนางจับได้โลด แล้วหมอจะบอกเลยนะว่า อันเนี้ย อันนี้ขอเมานิดนึงถ้าเราทำอะไรผิดเงี้ย เราจะไม่เนียน เฮาสิเว้าตะกุกตะกักไปว่าจั่งซั้นจั่งซี้มันนางก็สิจับได้อืม อันนี้อันนี้นอกเรื่องเนาะอืม ว่าอย่าอายเจ้าของ เออ นั่นแหละมันไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าเราแบบไม่นี่กับนางก็ก็เหมือนเดิมนั่นแหละแต่ว่าร่างกายส่วนหนึ่งก็คือมันไม่ไม่เหมือนเดิมแหละอืม มันก็ไม่เหมือนเดิมแต่ก็มีอยู่นานๆทีอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าไม่มีเลย เออสี สีกันซุมือก็ ตายถึงตัวคนแม่นบ่มุเจ้าว่า มุเจ้าเป็นบ่ สี่ห้าสิบปีมาสีกันซุมือก็ตายถึงตัว อันนี้เรื่องหนึ่งเนาะก็เป็นปัญหาอีกปัญหาหนึ่งของชีวิตคู่ที่แบบ ไอผ่านอยู่ด้วยกันมานานนะครับ แล้วก็ เรื่องอะไรเรื่อง เรื่องที่มันบ่เกรงใจกันนั่นล่ะคือตอนหลังก็คือแบบ นางก็ นางก็ จะไป คือนางเข้าใจนะว่ามีร้านที่ต้องไปดูแลอืมเข้าใจอยู่ว่ามีร้านที่ต้องดูแลแล้วก็อันเนี้ยนางแต่บางทีนางก็ไปคักไปแน่ไหม ไปแบบ คือแทบไม่ได้เห็นหน้ากันอ่ะคนนึงใช้ชีวิตกลางวันอีกคนนึงใช้ชีวิตตอนกลางคืนน่ะ เมื่อเจ้าคิดเบิ่งเอาว่า โลกของเราจะสวนทางกันขนาดไหน คือตอนตอนกลางวันหมอก็ต้อง อะไร หมอป้าไลฟ์สดอยู่
อะไรภูผา
ใครมา
ทีนี้อ่ะ
นั่งมา
อยากนอน อยากนอนเป็น
เอาเธอไม่
อยากนอนเป็นแบบครอบครัว
เอา ภูผาบอกว่าป๊าป๊าโทรไปหาฉันป๊าป๊าวันนี้อยากนอนแบบครอบครัว
ฉันมานอนครอบ
สิมาเบิ้งสินี่ล่ะเฮ็ดได้อย่างอยู่
ฉันไลฟ์สด
เอาเรื่องกูอีกดิ
บอกพื้นมึงล่ะ
เอ้ยเศร้าเศร้าเศร้า
ฉันบอกว่า
เพราะว่าอย่าง
ไปก่อนนะ
มานอนแบบครอบครัวไม่ใช่หรอ อ่ะเดี๋ยวป้าไปเรียกไปอ่ะเดี๋ยวป้าไปเรียกนะ เรียกภูผาโอเค เดี๋ยวป้าหมอไลฟ์เสร็จเสร็จเดี๋ยวป้าไปเรียก
มันมาได้ไงเนี่ย
ถ้าไม่นอนแบบครอบครัวป้ากลับไปนอนบ้านแบบป้านะ เพราะภูผาไม่นอนไง โอเคไหมเดี๋ยวป้าไปเรียกไป ป้าหมอไลฟ์เสร็จจบแล้วป้าไปเรียกนะ โอเค
ไม่
ก็คุยฉันอะ
พูดหลายเรื่องค่ะ
เรื่อง
เรื่องอะไรล่ะอยากฟังเรื่องอะไรล่ะ
พูดมาเลยจ้ะ ฉันกับสิเป็นคนเป็นในเรื่องเราคนอื่นอยู่แล้ว
กันเรื่องสีเรื่องเซิ้งมันนั่นล่ะเธอเธออยากให้ฉันบอกเรื่องอย่างล่ะ
มันจะเรื่องอย่าง
เรื่องสีเรื่องเซิ้งฉันก็บอกว่าสภาพร่างกายฉันก็บ่คือเก่า
เคยไปหมดนี่
สีสีกันซุมื้อฉันก็ตายถิ่มซื่อๆก็สิ
โอ้ย กับกูกับแมนอยู่ดอกกับผู้อื่นไหนกูบอกเลยถอนโทรศัพท์ไปเนี่ย ฉันไม่ได้อยากมานอนกับเธอนะแต่ภูผาโทรไปตามฉันนะ มันก็เลยมา
อืม
เธอบอกโหลดเท่าไหร่เนาะไม่อยู่ในปากเธอแหม เธอบอกโหลด
เอา เป็นพื้นที่ของฉันฉันไม่ซิดบอกแล้วเนาะ
เอออย่างนั้นก็บอกเศร้าเศร้าพี่หาบอกอีหยังบอกไปทัวร์ไปถีบเศร้า
ก็บอกไปให้เพิ่นฟัง
สินอนกับนอนสิไปหาแม่เมียไหม
เพิ่นก็อยากฟังว่าเป็นจั่งใดเหตุการณ์อันตอนนี้สถานะเป็นจั่งใดคุยกันไปดีกันไปก็บอกว่า
หา ก็คุยกันอยู่เราไม่ได้ไม่คุยนะคุยกัน
ก็คุยกันคุยกันคุยกันเพราะว่า
ก็นี่ไงเรื่องลูกเรื่องงานนี่ไงวันนี้ก็คุยเรื่องงานด้วยกันไม่ใช่หรอ
มี เรื่องลูก ก็คุยเรื่องงานก็คุยกันดีๆเพราะว่า ก็บอกให้นางพูดพูดกันดีๆมีอะไรก็ต้องคุยกันต้องแบบ
อ๋อเตียงอันนี้ฉันซื้อได้เนี่ย เตียงอันนี้สามแสนห้า
เป็นยัง เป็นยังไม่สิยกขึ้นไปแต่
เตียงที่ฉันซื้อนั่นนี่สามแสนห้าเฉพาะฟูกนี่สามแสน
แล้วยังไงคือต้องการสื่ออะไร
ต้องบอกว่าเตียงที่ฉันซื้อนั่นนี่ดีมากเลยนะนี่
สื่อเธอกันไม่ยกไปได้ล่ะฉันก็ซื้อไม่ก็ได้
เปิดอู้
ฉันนอนฟูกก็ได้
โอ้น่าสงสารบดเยือดเตะ
ไม่ได้รับบทเหยื่อหรือว่าอะไรแค่จะบอกว่า ฉันนอนอะไรฉันก็นอนได้ฉันไม่ได้แบบว่าติดว่าต้องนอนเตียงนอนอะไร
วันนี้ภูผาโทรมาบอกว่าป๊าป๊าอยากนอนแบบครอบครัว โทรไปเอิ่นฉันสามสี่หลอกเลยเดี๋ยวป๊าป๊าไป
เอาเธอไปตีแบดกันมาหรอ
คือสิกรรมมาเราจึงเห็น
อืม
บอกเรื่องบอกเรื่องสีเขียวยังเลยเธอเธอเป็นหมอเป็นอย่างไรไปหาบอกเรื่องแบบยังไงเธอ
เอาบอกกับสิเป็นหยังไม่ได้บอกว่าล่ามกอีหยังไหม
ล่ามโมโพดภาษีพนะ
ก็เป็นชีวิตจริงไหม เป็นชีวิตจริงนะเพราะว่าอันนี้หมอมันก็ไม่ได้ลามกนะครับ
ลามกจ้ะ
ลามกยังไง
ก็ไปพูดเรื่องซี่เรื่องเซลล์เรื่องคนอื่นฟัง ถ้าพูดเล่นหัวได้อยู่
ก็เรื่อง มันเป็นเรื่องปกติที่ทุกคนก็ทำกันอยู่แล้วจ้าแค่จะพูดหรือไม่พูดจ้า ทางการแพทย์เขาก็
อืม
ก็ถามปกติ ไม่ใช่ว่าลามก เออ เนาะผู้ใดว่าผู้ใดว่าผู้ใดว่าเป็นเรื่องปกติพิมพ์ พิมพ์มาเนี่ยพี่น้อง
พิมพ์หนึ่งติ
มันลามกอยู่บ่
ร่าโมปวด ห้าพาเพิ่นฟังเพลงในขณะ เพิ่นสิบ่อาบัติตี
พระเพิ่นฟังครับ
หาเพิ่นพาเป็น เอฟ ซี เธอมาฟังเธอเบา
พระหังคนเกิด
นั่นนั่นอย่าบอกเพิ่นเด้อ
บ่เว้าดอกอืม
เอาบอกตอนนางฟังอยู่นี่
บ่กะ
เบาโลด
มึงอยากให้กูเว้าหยัง
เบามวนมวน
เธออยากให้ฉันเว้าหยัง
เอาเธอบอกอย่างนี้เดี๋ยวบอกเธออธิบายฉันนางฟังมันเป็นอีหลีบอ
สิเถียงกันบ่บัดนี้
ฉันไม่มีสิทธิ์ไปอยู่ในพื้นที่ของเธออยู่แล้วอืม
อืมบ่แม่นว่าฉันเว้าไปแล้วมันนั่น บ่เข้าหูเธอเธอก็สิมาเถียงฉันอีกล่ะ โสผิดอีกล่ะ
โสพินีคุ้นๆเนาะ
เมื่อกี้พูดพูดเรื่อง เรื่องซี่ไปแล้วเนาะเรื่องอะไรอีกครับ
อี ไม่บอกอีหลีตอนสู
อยากให้เว่าเรื่องอย่างล่ะ
ทุเรศดีว่ะ
ก็หลังจากวันนั้นนะครับนางก็ นั่งกับ นั่งกับอยู่บ้านนั่งล่ะพี่น้องนั่งกับอยู่บ้านนั่งมีความสุขเพื่อนฝูงนั่งหลาย สมุนน่ะ
มันไม่ได้เกี่ยวดอกว่าเพื่อนฝูงหลายเพื่อนฝูงหลายเธอ
ลูกลูกสมุนนั่งหลาย ลูกสมุนลูก
เราไปแบบที่เธอไปกับเพื่อนสาวเธอสู้ออกไปแฮนแห่แฮนแห่แก
แก้หยัง
แกไปให้เขาสีอ้อมขอนแก่นอยู่ซึ่งคือว่าเราเรื่องเกี่ยวของเนี่ยกูศูนย์
เอ้ยบอกไปเนาะ
เพื่อนสาวศูนย์น่ะนะ
บ่มีดอกจ้ะ
เออ
ฉันไปร้านกาแฟค่ะ
อืม